การทรมานอาจมีหน้าตาแบบนี้ หรือแบบนี้ อาจมีหน้าตาแบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ ส่วนเครื่องมือทรมานอาจมีหน้าตาแบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้ ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงทั่วโลกกำลังตอบโต้กับการชุมนุมสาธารณะด้วยความรุนแรง ใช้การกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรม และย่ำยีศักดิ์ศรีกับผู้ที่ชุมนุมประท้วงโดยสงบ โดยใช้เครื่องมือที่ถูกจัดว่าเป็นมาตรฐานในการควบคุมการชุมนุมหรือที่มีความร้ายแรงต่ำ แม้ว่าเครื่องมือดังกล่าวอาจเป็นอุปกรณ์ที่ชอบธรรมในการบังคับใช้กฎหมาย แต่ก็อาจทำให้บาดเจ็บสาหัสได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อนำมาใช้อย่างไม่เหมาะสมในการต่อต้านผู้ชุมนุม การปฏิบัติอย่างทารุณต่อบุคคลที่ออกมาใช้สิทธิ์ในการชุมนุมประท้วงโดยสงบ ขัดต่อสนธิสัญญาที่เกือบทุกประเทศทั่วโลกได้ลงนามเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกัน โลกเราก็ยังไม่มีกฎระเบียบเพื่อกำกับการซื้อขายเครื่องมือทรมานเหล่านี้ ปล่อยให้ผู้ผลิตสามารถสร้างกำไรมหาศาล ขณะที่ผู้คนทั่วโลกต้องทนทุกข์ทรมาน เราทำอะไรได้บ้าง เพื่อหยุดการใช้ความรุนแรงที่แพร่กระจายนี้ Amnesty ได้เริ่มทำงานเพื่อยุติการทรมานมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งองค์กร ตอนนี้เราต้องการมุ่งเน้นไปที่ประเด็นการซื้อขายเครื่องมือสำหรับทรมาน มีอุปกรณ์สำหรับทรมาน 2 ชนิดที่เรามีความกังวลใจ ชนิดแรกคือเครื่องมือที่มีลักษณะล่วงละเมิดโดยตัวเอง และไม่มีจุดประสงค์อื่นนอกจากใช้เพื่อการทรมานและการทารุณกรรม เครื่องมือชนิดนี้ควรถูกประกาศห้าม เครื่องมือชนิดที่ 2 มีประโยชน์ในการใช้งานที่ชอบธรรมหากใช้อย่างเหมาะสม แต่งานวิจัยทั่วโลกของเราชี้ให้เห็นว่าเครื่องมือชนิดนี้ถูกใช้ในทางที่ผิดอยู่เสมอเพื่อทำการทรมานหรือการทารุณกรรมแบบอื่นๆ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีกฎระเบียบเกี่ยวกับการซื้อขายเครื่องมือสำหรับทรมาน เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2527 สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้ออกมติที่ 39/46 เพื่อรับอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและการปฏิบัติหรือการลงโทษอื่นที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือที่ย่ำยีศักดิ์ศรี ซึ่งกำหนดให้รัฐภาคีภายใต้อนุสัญญาป้องกันการกระทำการทรมานและการทารุณกรรมรูปแบบอื่นในอาณาเขตภายใต้เขตอำนาจศาลของตน อนุสัญญาไม่ได้ให้ข้อยกเว้นสำหรับกรณีการขาดเสถียรภาพทางการเมืองภายในประเทศ หรือสถานการณ์ฉุกเฉินสาธารณะอื่นๆ แต่ผ่านไปเกือบ 40 ปี เจ้าหน้าที่รัฐยังคงละเมิดสนธิสัญญาฉบับนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอ ในการเผชิญหน้ากับผู้ชุมนุมที่เดินขบวนเพื่อเรียกร้องความเท่าเทียม สิทธิมนุษยชน ความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ หรืออนาคตของโลกเราตลอดทศวรรษที่ผ่านมา ผู้ชุมนุมไม่ต่ำกว่า 4,800 คนต้องเสียชีวิตจากการเผชิญหน้ากับมาตรการควบคุมฝูงชนที่รุนแรงและละเมิดสิทธิต่างๆ ที่ตรงกับคำนิยามของการทรมานหรือการทารุณกรรมแบบอื่น และยังคงถูกใช้อย่างแพร่หลาย กลยุทธ์เหล่านี้ไม่เพียงทำให้ผู้ที่ชุมนุมประท้วงโดยสงบได้รับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้น แต่ยังสร้างความหวาดกลัวภายในขบวนการเคลื่อนไหวของการชุมนุมประท้วงทั้งหมดด้วย ซึ่งเป็นการทำลายประสิทธิผลของการชุมนุม และกีดกันกลุ่มคนที่ถูกเลือกปฏิบัติมากที่สุดไม่ให้มีสิทธิ์มีเสียง ในปี 2563 มีเหตุการณ์ที่ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาจำนวนมากนอกทำเนียบขาวที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก แต่นั่นเป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของการใช้สารเคมีที่สร้างความระคายเคืองกับผู้ชุมนุม ตำรวจฝรั่งเศสใช้แก๊สน้ำตาอย่างไม่ระมัดระวังกับผู้ชุมนุมในเดือนกันยายน 2562 ในปีเดียวกันนั้น ระเบิดแก๊สน้ำตาที่ผลิตโดยบริษัทสัญชาติฝรั่งเศส ชื่อว่า Noble Sport Security และ Alsitec ถูกนำมาใช้อย่างไม่เหมาะสมกับผู้ชุมนุมในประเทศเลบานอน ขณะที่พวกเขากำลังเดินขบวนเพื่อต่อต้านการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย อาการปวดแสบปวดร้อนและบวมที่เกิดจากแก๊สน้ำตานั้นไม่ใช่ความอันตรายเพียงอย่างเดียว กระป๋องแก๊สน้ำตายังเป็นอันตรายต่อคนทั่วไป เมื่อยิงแบบวิถีโค้งไปยังฝูงชน ผู้ชุมนุมในประเทศซูดานโดนระเบิดแก๊สน้ำตาที่ผลิตในประเทศบราซิลขว้างใส่โดยตรง ผู้หญิงรายหนึ่งในประเทศโคลอมเบียได้รับบาดเจ็บสาหัสจากกระป๋องแก๊สน้ำตาที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งยิงในมุมต่ำในเหตุการณ์ชุมนุมที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 87 ราย ระเบิดแก๊สน้ำตาพวกนี้เป็นการยิงแบบวิถีโค้งตามที่กล่าวไป เมื่อยิงแล้วจะพุ่งไปโดนกลุ่มคนแบบไม่เลือกเป้าหมาย ซึ่งเล็งเป้าหมายยากมาก จริงๆเล็งเป้าหมายไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเวลาโดนคนโดยเฉพาะที่หน้าที่หัวหรือส่วนของคอที่บอบบาง ก็จะทำให้เกิดบาดแผลจากการกระแทกหรือเสียชีวิต นอกจากการยิงแก๊สน้ำตาแบบวิถีโค้งแล้ว ผู้ชุมนุมในปัจจุบันยังต้องเผชิญกับกระสุนยาง ซึ่งมักถูกยิงไปยังฝูงชนอย่างไม่เลือกเป้าเช่นเดียวกัน และทำให้เกิดผลที่ร้ายแรงในบางกรณี หน้าของลูกชายฉันเละไปเลย มันแตกเป็นเศษเล็กเศษน้อย พวกเขาทำลายชีวิตลูกฉัน Amnesty International ได้บันทึกข้อมูลการใช้ความรุนแรงจากกระสุนยางเพื่อต่อต้านผู้ชุมนุมในกว่า 30 ประเทศ หรือดินแดนในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก กระสุนยาง สารเคมีที่สร้างความระคายเคือง และแม้แต่กระบองตำรวจอาจใช้เป็นเครื่องมือสำหรับทรมานหรือทารุณกรรมแบบอื่นได้ หากใช้กับบุคคลอย่างไม่ชอบด้วยกฎหมาย หากไม่มีการควบคุมการซื้อขายแล้ว สินค้าเหล่านี้มักตกไปอยู่ในมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่เคารพสิทธิที่ใช้อุปกรณ์ดังกล่าวในการสลายการชุมนุมโดยสงบ ดังนั้น Amnesty International จึงเรียกร้องให้รัฐต่างๆ ยอมรับที่จะมีสนธิสัญญาระดับโลกที่มีผลผูกมัดทางกฎหมาย เพื่อควบคุมการซื้อขายเครื่องมือทรมาน และคุ้มครองผู้ที่ชุมนุมโดยสงบ สนธิสัญญาซื้อขายที่ขจัดการทรมานนี้ ควรสร้างมาตรฐานระหว่างประเทศที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับการค้าและการบังคับใช้กฎหมาย พร้อมประกาศห้ามซื้อขายอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อการทรมานโดยเฉพาะอย่างสิ้นเชิง เช่น กระบองและโล่หนาม อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้า และเครื่องพันธนาการบางชนิด เช่นโซ่ตรวนขา กุญแจนิ้วมือและหัวแม่มือ และกุญแจมือติดผนัง สนธิสัญญายังควรกำหนดให้มีการควบคุมที่อิงหลักสิทธิมนุษยชนสำหรับเครื่องมือทั่วไปที่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายมักเข้าถึงได้ การชุมนุมมีบทบาทสำคัญในการรับประกันว่าสถาบันที่มีอำนาจต่างๆ จะเคารพสิทธิมนุษยชน ตราบใดที่เครื่องมือสำหรับทรมานเหล่านี้ยังไม่ถูกควบคุม ผู้ชุมนุมจะยังคงต้องเผชิญการปราบปรามที่รุนแรงและละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานเหล่านี้ต่อไป